นอกจากนี้ยังมีประเพณีชูโด ซึ่งเป็นการผูกสัมพันธ์ระหว่างซามูไรผู้ใหญ่กับซามูไรหนุ่มหน้าอ่อนและประสบ ยศขั้นสูงสุดซามูไรหลายคนยอมคว้านท้องเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ แลกเปลี่ยนกับความอยู่รอดของคนในปกครอง ทั้งเด็กผู้หญิง ฝ่ายข้าศึกก็จะยอมรับเกียรตินั้น แล้วไว้ชีวิตครอบครัวของอีกฝ่าย และซามูไรทุกคนจะมีดาบสั้นที่เรียกว่าทันโตะสำหรับใช้คว้านท้องติดตัวไว้โดยเฉพาะ และในบางครั้งจะมีผู้คอยทำหน้าที่ช่วยลงดาบให้ จะถือว่านี่เป็นการได้รับเกียรติจากผู้ตายอย่างสูงสุด 12. มีอนุภรรยาได้ แต่ต้องจัดการอย่างเป็นทางการ การแต่งงานของซามูไรถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะคือการผลิตทายาทสืบตระกูล ซึ่งการจัดงานจะทำโดยซามูไรที่มีตำแหน่งสูง หรือเทียบเท่ากับเจ้าบ่าว แล้วหากอยากจะมีอนุภรรยาก็สามารถทำได้ แต่มักต้องได้รับการตรวจสอบจากผู้ใหญ่ และมักแต่งงานกับตระกูลซามูไรด้วยกัน หรือจากตระกูลพ่อค้าก็ได้
หวานเจี๊ยบ
การรับอนุภรรยาถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างเป็นทางการ